นานๆคนกรุงเทพขึ้นดอยนี่
นานๆคนกรุงเทพจะขึ้นดอยค่ะ อิจฉาเขาไหม
วิชาคนเชียงใหม่ครับ
<laughs> และมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอให้กับ พี่น้องชาวจักรยานได้รับชมกันนะคะ ใครว่าคนน้ำหนักเยอะขึ้นดอยไม่ได้ พี่โบเถียงไหม
เสียง
พี่โอขึ้นได้ สบายมากค่ะ เอ้าพี่อ่านเราหายไปไหนคะ เจ้าถิ่นเราหายไปไหนคะ ขออนุญาตตะโกนเป็นคำเมืองสักพักหนึ่งนะคะ ไอ้อ่านเร็วๆเลย เอ้า ยังได้น่ะ ก็นึกว่าเสือกาบไปแล้ว นี่ก็อีกคนนะคะใครว่าคนน้ำหนักตัวเยอะขึ้นดอยใช่ไม่ได้ใช่ไหมคะพี่อัน
ครับขึ้นได้อยู่
ขึ้นบ่อยไหมคะ อาทิตย์หนึ่งกี่วันคะ
3 วัน
อาทิตย์หนึ่งขึ้น3 วันค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและอายุที่ยืนยาวนะคะ ออกกำลังกายไว้โดยเฉพาะตากล้องเนี่ยค่ะตากล้องยกเวททุกวันเลยค่ะ ยกเวทแขนทุกวันเลยค่ะ
แล้วถ่ายลงดอยด้วยเด้อ
เขาบอกว่าถ่ายลงดอยนะคะชีวิตคนถ่ายจะหาไม่นะคะ ก็ปั่นเป็นเพื่อนกันไป ระหว่างพี่โบ กับพี่อันสองคน มิตรภาพไร้พรมแดน พี่อย่าทิ้งกันนะ ขอจบช็อตนี้ไว้ก่อน